สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม Lineage ทู M ผมจะแนะนำนะครับเกี่ยวกับการที่ทำให้ตัวละครของเราแข็งแกร่งขึ้น มันมาจากทางไหนได้บ้าง ซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะแนะนำได้ไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าก็เอาไปตามความเข้าใจของผมนะที่เล่นมา อย่างแรกนะครับคลาสคลาสเนี่ยการที่เราเอาเอาเปิดกาชา มันจะกาชาฟรีไม่ฟรีก็ช่าง สุ่มแล้วก็ได้คลาสมา ยิ่งได้เยอะเท่าไหร่ ตัวละครเราจะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น เพราะว่ามันมาจาก codex codex ครับ หลักๆหลักๆเกมนี้เลยคือใคร codex เยอะคนนั้นเก่งนะครับ คนนั้นเก่งเยอะ พวกนี้มันทุกครั้งที่เราเปิดมาแล้วได้คลาสที่ไม่ซ้ำกันนะที่ที่ไม่ซ้ำกันเนี่ย มันก็จะถูกบันทึกสะสมนะครับ แล้วก็เอาเป็นพลังของ codex ยิ่ง codex เยอะแค่ไหนนะครับ ตัวเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น นี่คือเป็นของกาชาสุ่มคลาสนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวนี้ ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าตัวอะไรนะครับ เนี่ยมันเป็นสัตว์ลอยอยู่ข้างๆนะครับ คอยเสริมโบนัส อี เอ็กซ์ พี นะ แล้วก็เสริม buff ต่างๆให้เรา แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ตัวตัวแบบไหน บางตัวก็เด่นป้องกัน บางตัวเด่นแม่นยำนะครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่เราจะจะเลือกใช้นะครับ อย่างผมตอนนี้ที่ผมใช้ตัวนี้เพราะว่ามันมันได้ accuracy ผมเน้น accuracy มากๆ เพราะว่าโจมตีโดนมันเก็บเลเวลได้ไวกว่า แน่นอนว่าตัวนี้มี codex เหมือนกันครับ ยิ่งเรามีไอ้พวกนี้สะสมหลากหลายมากเท่าไหร่ codex เยอะเท่านั้นก็เก่งขึ้นเท่านั้นครับ ต่อไปจะเป็น artifacts artifact เนี่ยผมยังมีข้อมูลจากมันไม่ชัดนะครับ แต่มันเหมือนกับรู้สึกว่ามันจะเป็นพวก skill อะเออมันจะเป็น skill อะอย่างเช่นตอนเนี้ย skill ที่ผมมีแล้วมันสามารถใช้ได้เนี่ย มันก็จะเป็นตัวตัวนี้ Ultimate Evasion นะครับ ตัวนี้เนี่ยแล้วเหมือนกับว่ามันจะเอามาใส่นะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะ Ultimate Evasion อันเนี้ยมันจะอะไรสักอย่างอะซึ่งตรงเนี้ยผมเองก็ยังไม่ทราบเอาว่าผมรู้ไม่ชัดนะครับ ไว้เซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงตัวนี้ ต่อไปจะเป็น codex โดยตรง อันนี้จะเป็นจะเป็นพวกสายสะสม มันจะเป็นของ drop นะครับไอ item drop จากในเกมนี่แหละ ทั้งขยะทั้ง Equipment เนี่ย มาใส่กันตรงๆ หรือว่าตีบวกก็ได้นะครับ มีระดับ Rare Unique Epic เข้าไปแล้วก็เป็นอีเวนต์ด้วย อีเวนต์นี่ก็คือใช้ได้ชั่วคราวนะครับ มันจะหาง่ายหน่อยแต่ใช้ได้ชั่วคราว ทีนี้เราจะเสริมนิดนึงก็คือเวลาเราได้ของสวมใส่มาเนี่ย ของแต่ละอย่างนะครับ มันตีบวกได้ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นผมยกตัวอย่างหมวกใบนี้ อ่ะ เห็นไหมครับ ที่แท่นตรงนี้มันเขียนว่าห้า แสดงว่าหมวกใบนี้ save ที่บวกห้าอ่ะมาดูอาวุธบ้างอ่ะเนี่ยอาวุธเนี่ย save ที่บวกเจ็ด เสื้อนี้ล่ะ save ที่บวกสี่นะครับ ของชิ้นนี้ล่ะ save ที่บวกหนึ่งนี่ ประดับเนี่ยบางชิ้นน่ะ save ที่ศูนย์ก็คือถ้าตีบวกก็แตกเลยนะครับอันนี้เราเช็คก่อนทำก่อนก็ได้ ดูความเสี่ยงแต่ว่า เวลาเราจะขึ้นไปแล้วมันเสี่ยงเนี่ยเราก็ต้องหาใบบวกประเภท blessing นะตัวนี้ใบบวก blessing ไม่ได้หมายความว่ามีโอกาสบวกติดเยอะขึ้นแต่ว่ามันจะมีโอกาสติดสองขั้นอย่างเช่น อของชิ้นนี้ save ที่บวกหนึ่งใช่ไหม งั้นตอนเราตีบวกหนึ่งเราก็ใช้ blessing ไปเลย ถ้ามันติด มันก็ติดที่หนึ่งแน่ๆแต่ถ้ามันมันฟลุกมันก็จะไปสอง ของบางชิ้น save ที่บวกหก พอจากห้าขึ้นหกเราใช้ blessing มันก็ชัวร์ๆแล้วหกแน่ๆฟลุกๆก็คือเจ็ดนะครับ โอ้เกือบลืมเลย อ่าเรื่องความเก่งของตัวละคร กระโดดข้ามมาที่นี่ก่อน status ครับอ่าเกมนี้เราอัพ status เองได้แต่ว่าอัพได้ที่เลเวลยี่สิบ สิบเก้าอัพไม่ได้ยี่สิบอัพได้เลยนะครับเราก็จะไปตามสายอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า เราเล่นสายระยะไกลนะครับมันก็จะไปที่ Dex เลยเนี่ยมันจะบอกว่า range damage นะครับเนี่ย range damage accuracy ถ้าเป็นพวกสายประชิดก็จะเป็น melee ไปเลยนะครับเนี่ยเป็นสายเวทก็จะเป็น int นะครับนี่จะเป็นความถึก อย่างของนักธนูผมก็ใช้เป็น Dex กับ เอ จี ไอ ถามว่าไม่อัพ Dex ต่อมันตันครับ status มันตันได้ถ้าเราอัพเรื่อยๆมันตันแล้วเราก็ต้องมาอัพอย่างอื่นต่อนะครับทีนี้ถ้าเราอยากได้มากกว่านี้มันก็ต้องมาจากพวก codex codex ที่แบบอัพ Dex โดยตรงบวกหนึ่งอัพ เอ จี ไอ โดยตรงบวกหนึ่งอัพ Wis อะไรพวกนี้ครับ ต่อไปเพชร เพชรเนี่ยผมคาดการณ์ว่าจะยังไม่เปิดเพราะว่า กว่าจะได้มาเนี่ยอันนี้ผมได้ฟรีนะกว่าผมจะได้มาคือต้องเลเวลหกสิบก่อนถึงได้ฟรีมาพอเราได้มาแล้วเนี่ยเซตปั๊บสิ่งที่มันจะทำให้เราคือมันจะเก็บของต่างๆให้เราแต่ว่าแล้วมันจะเพิ่มความเก่งให้เราอีกนิดหน่อยด้วยเพียงแต่เนี่ยครับเห็นไหม Basic Attack บวกหนึ่ง มันต้องการอาหารแล้วอาหารพวกนี้มันคือเนี่ยพวกนี้ stamina แล้วก็อาหารถ้าไม่มีอาหารมันจะไม่ทำงาน แล้วอาหารของมันอ่ะได้มาจากการย่อยของฟ้าครับแล้วตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยของฟ้าไม่เคยตกแม้แต่ชิ้นเดียว ผมเลยมองว่าคงเป็นช่วงหลังๆมั้งอ่ะต่อไป soul ครับ soul เนี่ยเวลาเราไปไปฟาร์มนะไปฟาร์มอยู่ไปฟาร์มในที่ไหนก็ตามอ่ะเราจะได้ จะได้หิน soul มาอ่านี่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  soul crystal พวกเนี้ย อ่าเดี๋ยวผมให้เชนทำให้ดู นี่ พอเราได้ soul มาแล้วเนี่ย เห็นไหมมันจะมีแต้มตรงนี้เยอะขึ้นพอเราฟิวส์ปั๊บ รอมันเลเวลเต็มอ่ะมันจะได้ soul เยอะขึ้นนะครับทีนี้เอาแต้มนี้มาทำอะไรก็มาที่ progression progression เนี่ยจะมีหลายแบบนะครับเนี่ยจะมีหลายแบบเลย แล้วแต่ว่าจะเอาแบบไหน อ่าสมมุติว่าผมไปที่นี่แล้วกันนะเนี่ย แล้วก็ progress นี้ เริ่มต้นเนี่ยถ้าผมเอาอันนี้ปั๊บผมจะจ่ายหิน soul เจ็ดใช่ไหมครับแล้วก็มาสิบห้าเพื่อเอาอันนี้ยี่สิบหกตัวนี้ ตรงนี้เนี่ยแล้วแต่นะครับเห็นไหมตรงนี้สามารถเอา awake increase attack ได้ด้วยนะครับเนี่ยเพิ่มสองร้อยแล้วแต่ว่าเราจะ อัพกระจายก็ได้หรือจะทะลวงก็ได้ แล้วแต่เลยนะแล้วแต่นะแต่ถ้าเกิดว่า status ไหนมันมันไม่ใช่ ก็ไม่ต้องไปใช้มันนะครับ แบบว่าแบบรู้สึกว่าเอ้ยฉันยังไม่จำเป็นตรงเนี้ยก็ยังไม่ต้องนะครับ นี่ สามารถรีคืนได้ครับ ทำให้เราเก่งขึ้น ต่อไปจะเป็น Aster Aster ตัวเนี้ยมันจะเป็นแต้มเห็นไหมครับว่ามีผมมีอยู่ สามพัน กว่า แล้วเวลาเราเล่นไปเราจะได้ไอ้นี้ อ่ามันจะเป็นขวดสี เขียวๆนะ ให้กดกินน่ะ ขวดสีเขียวๆผมแน่ใจเดี๋ยวกัน อืม รู้สึกผมกดใช้หมดแล้วล่ะมันเป็นขวดสีเขียวๆนะ ขวดสีเขียวทรงเหลี่ยมๆสี่เหลี่ยมนะเนี่ย พอเรากินเข้าไปแล้วมันจะได้ แต้มพวกนี้นะครับแล้วก็เราก็เอามาอัพตามสายแล้วดูว่าเนี่ยแต่ละสายมันจะไปทางไหนบ้าง นะครับนี่นี่ สายโหดๆพวกนี้ มันจะใช้แต้มเยอะแต่ว่าบางทีเนี่ยเราต้องอัพกระจายเพราะว่าบางอย่างอ่ะมันมันง่ายที่จะได้มาแล้วมันมัน อ่าอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมอยากได้ crit resist ใช่ไหม ผม eliminate ครับเนี่ยมันจะมีหนึ่งแต้ม ใช่ไหมครับมี หนึ่งพัน แต้มแล้วถ้าเกิดผมหมุนทีนึงมันใช้สิบมันจะเด้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถ้ามันไปเด้งข้างบนตรงเนี้ยก็จะได้แต้มเยอะนะครับให้ดูแล้วกัน ไหมครับถ้ามันเต็ม หนึ่งพัน ก็ถือว่าก็จะได้เลย ไอ้ข้างบนเนี่ยแทบไม่เคยได้นะครับไม่หวังหรอก มันจะหมุนยังไงก็ช่าง ช่องแรกอ่ะมันไม่เปลืองครับ อ่าช่องแรกมันไม่เปลืองเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอช่องสองเห็นไหมครับมันใช้ยี่สิบมันใช้สิบแล้วก็ยี่สิบไปมันไม่เปลืองดังนั้นเราอ่ะเราจะเริ่มต้นที่การเล่นช่องแรกมันทุกช่องเลยก็ได้ครับเนี่ยเอามันก่อนเลยทุกช่องนะครับ แต่ว่าช่องนี้ไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่า มันเล่นไม่ได้ <laughs> เนี่ยไอ้ไม่ใช่ไม่ได้เล่นเพราะว่าช่องล่างๆอ่ะ ช่องล่างมันใช้เยอะเห็นไหมครับใช้ใช้สตาร์ทห้าสิบ สตาร์ทห้าสิบผมก็เอาไว้ก่อนละกัน นี่ เนี่ย นะครับ เนี่ยสตาร์ทแปดสิบ all damage อ่ะ ดูตัวนี้ก่อนอ่ะต่อไปนะครับจะเป็น Spirit Spirit นี้ มันจะเป็นการเอาผลึกมาใช้นะครับนี่เดี๋ยวดูเห็นผลึกนี้ไหม ผลึกตรงนี้ผลึกนี้มันจะได้จาก dungeon ตัวนี้ครับที่เราต้องลงทุกวันวันละชั่วโมงครับ ตัวนี้นี่ ดีวาส ดันเดวาสเนี่ยสำคัญมากนะครับ มันจะมีช่วงจังหวะที่ดันเดวาสโบนัสด้วยโบนัสคูณสองเท่าไม่แน่ใจว่าคูณสองเท่า drop หรือว่าเปิดกล่องเราจะได้ของสองเท่านะครับ วิธีเล่นมันจะมีตั้งแต่ Soul Shot เนี่ยถ้าเป็นสาย Soul Shot ก็คือเวลาเราเวลาเราใช้ Soul Shot แล้วเราจะเราจะแรงขึ้นนะครับ เนี่ย นี่ เนี่ยมี Fel ด้วยนะเห็นไหมแล้วก็จะเป็นสายวาล่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับการโจมตีโดยตรงเนี่ยแป๊บเดียวหมดละ เก็บมาตั้งนานนะครับ เฟลครับหมด อันนี้จะเป็นความชำนาญของอาวุธนะความชำนาญของอาวุธถ้าเราถ้าเราใช้อาวุธไหนไปนานๆเนี่ยมันจะเปิดช่องเยอะขึ้น basic เบื้องต้นจะเปิดสามช่องครับแล้วก็จะมีโอกาสได้ช่องที่สามด้วยทีนี้ถ้าเราสุ่มนะ มันก็จะสุ่มเวลาเวลาสุ่มเนี่ยมันจะสุ่มใหม่หมดเลยทุกช่องครับ เนี่ยแม้สุ่มใหม่หมดทุกช่อง ทีนี้ช่องเนี้ย มันจะมันมันจะเป็นช่องพิเศษที่มันมันต้องสุ่มแบบ lucky จริงๆอ่ะแล้วมันถึงจะได้อ่ะโอ้ทีนี้เด็กหนึ่งเอจหนึ่งนะครับผมก็พอละทีนี้ถ้าอยากจะล็อกนะครับ ทำได้นะครับเนี่ยล็อก ล็อกทำได้แต่ว่าพอล็อกปั๊บมันจะใช้เหรียญนี้ในการสุ่ม ซึ่งเหรียญเนี้ย ผมยังไม่เคยมีนะครับไม่รู้สายฟรีจะมีได้หรือเปล่า Alchemy Alchemy นี่คือผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยนะครับ ขอติดไว้ก่อนละกัน กิฟ เช่นกันครับอันนี้ยังไม่รู้นะครับแต่บางระบบก็อาจจะยังไม่เปิดนะ ส่วน craft craft เนี่ยใคร craft ก็ได้ครับทุกคน craft ได้หมดขอแค่มีวัตถุดิบ list มาว่าจะเอาอะไร craft craft ได้หมดเลย ที่เหลือก็พวก buff ครับ buff อาหารเสริมแล้วแต่จะกินจะลบอะไรยังไงก็สกง skill นะครับ เรียบร้อย เหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เราเก่งขึ้นในเกม Lineage ทู M จริงๆมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าเอาเท่าที่ผมรู้ก่อนละกัน งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ